Collect ammo at named locations เพื่อนๆจะต้องไปเก็บกระสุนณเมืองที่มีชื่อขึ้นบนแผนที่ทั้งหมด 30 เอ้ย 3,000 หน่วยนะคะ ก็เลือกเมืองไหนก็ได้นะคะที่ลงแล้วก็ไปเปิดกระสุน กล่องกระสุนนะคะ มันก็จะได้เยอะหน่อยหรือว่าเก็บตามพื้นส่วนถ้าเกิดยิงคนตายแล้วได้ไหมเนี่ยไซไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็กรณีที่แบบว่าdrop ของตัวเองแล้วก็เก็บเนี่ย อันนี้มันไม่นับให้ไซก็คิดว่ามันคงกันคนแบบพยายามปั๊ม quest นี้นะคะ ดังนั้นก็จะต้องค่อยๆเล่นไปเปิดไปเก็บไปนะคะ แต่เพื่อนโยนให้นับไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะคะ เพราะว่าทรายยังไม่ได้ลองทำแต่ว่าไอการ drop แล้วก็เก็บเองเนี่ยมันก็ไม่นับนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่ทรายเก็บมานิดนึงมันก็ขึ้นค่ะ แล้วก็กล่องเล็กๆแบบนี้ก็ขึ้นเปิดให้ได้ถ้ารอดนะคะ